สวัสดีครับ สวัสดีชาวฮักเที่ยวทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านไปเที่ยวที่วัดป่าศรีมงคลนะครับ ท่านสังเกตไหมครับว่าสองข้างทางของเรานี้ สวยงามไปด้วยต้นตาลทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ
คือผู้ร่วมทริปแล้วนะครับ ร่วมทริป นี่คือผู้ก่อกวนนะครับ
นี่คือแก๊งโคเทมิน
ยุ่งยุ่งยังเกาะ
ยุงมรณะ ยุงลายมรณะ
นี่คือแก๊งหัวหน้าแก๊งยุงลายมรณะ
โอ้ย
โคเทมินปะ
โอโทมิน
นี่ นี่
ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามา แถวบริเวณวัดแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ
เข้าวัดต้องใส่แมสนะครับช่วงนี้ยังเป็นโควิดอยู่นะครับ ต้องปิดแมสนะครับ วันนี้ช่องฮักเที่ยวเรามาที่วัด
ป่าศรีมงคล
วัดป่าศรีมงคล มาดูพญานาคนะครับ
เราจะไปไหว้พระหยกขาวกันก่อนนะครับ ค่อยมาไหว้พญานาคที่ถ้ำกันครับ ที่นี่บรรยากาศเงียบสงบดีครับ ข้างหน้าของเราก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปหยกขาวทรงเครื่อง กษัตริย์นะครับ
ไม่ใช่หนังสือ ไม่ใช่คัมภีร์ ไม่ใช่เสียงบอกเล่าตาม
บูชาดอกไม้ 20 บาท ไปไหว้พระขอพรกันครับ ตอนนี้เราก็จะเดินไปไหว้ องค์พญานาคในถ้ำแล้วก็ไปไหว้พระใหญ่กันในถ้ำกันนะครับ บรรยากาศด้านในนี้ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยครับ เสียน ได้แล้วบอกคุณหนู
ได้50
50 บาท
47
47อีกบาท ไป
ร่วมสร้างพระมหาเจดีย์หรือสร้างพระใหญ่นะครับซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ เราก็จะมีร่มโพธิ์เงินโพธิ์ทอง
ตอนนี้พวกเราก็จะไปหากินข้าวกันนะครับ ถ้า ท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ